สามทุ่มหกนาที ยังไม่มีด่านไม่มีด่าน ไม่มี ของวันจันทร์ที่สิบห้า ธันวาคมสองพันห้า ข้ามวิ่ง ข้ามกัน ใช้เวลาสิบสามนาทีวิ่ง ฮัลโหลครับ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ทักทาย เขาเป็น นักเรียนต่างประเทศหรือเปล่า ไปถึงราชภัฏแล้วขากลับก็ ย้อนสะพานลอยแล้วก็วิ่ง กลับมาฝั่งนู้นฝั่งเดิม ไปกลับประมาณยี่สิบหกนาที วันนี้ไม่ค่อยฟิตนะ กินเบียร์เยอะวันหกวัน ไปเขื่อน